สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนพุทรานมสดนะคะ ค่ะ อันนี้สวนพุทราตาเพชรหลังจากที่เราได้ให้ปุ๋ยทางต้นไปแล้วนะคะ เป็นปุ๋ยเม็ดนะคะ ปุ๋ยเคมีนะคะ เราให้ไปแล้วเรียบร้อยเนี่ย ซึ่งว่าฝนตกลงมาก็ละลายหมดแล้วค่ะ นะคะ ถัดมาสักประมาณ1อาทิตย์เรามาดูกันนะคะว่า มันจับลูกหรือยังนะคะนี่ค่ะ ต้นพุทราออกดอกเยอะมากนะคะ ช่วงเมื่อกี้เนี่ยที่เรายังก่อนที่เราจะให้ปุ๋ยนะคะ มันจะเป็นดอกแบบนี้ค่ะนี่ค่ะดำๆเห็นไหมคะ เนี่ยออกดอกแล้วก็เป็นดำๆเหี่ยวแล้วก็ร่วงค่ะเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เรามาดูนะคะ หลังจากที่เราให้ไปก็จะมีเริ่มมีลูกจับมาแล้วค่ะ นี่จ้ะนี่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  นี่ค่ะ จับลูกแล้วนะคะ นี่จ้ะ นี่นะ ค่ะ เห็นไหมคะจ้ะจับลูกเยอะเลยนะคะ ดอกก็เยอะขึ้นด้วยลูกก็เยอะขึ้นนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เราเข้ามาตัดหญ้านะคะ วิธีการดูแลก็มีการตัดหญ้านะคะ แล้วก็ดูเรื่อง พวกศัตรูพืชนะคะ แล้วก็เข้ามาดูเรื่องการใส่ปุ๋ยด้วยนะคะนี่ค่ะ ก่อนหน้านี้เห็นไหมคะเนี่ยดอกมันจะดำเห็นไหม แล้วตอนนี้มันก็เริ่มตีดอกออกมาใหม่แล้วค่ะนี่ค่ะ เยอะเลยนะคะ ดอกเยอะเลยเนาะเนี่ยกิ่งก้านโดดขึ้นนะคะ ลูกก็เริ่มจับแล้วจ้ะนี่เห็นไหมคะ ลูกก็เริ่มจับแล้ว ถือว่าการให้ปุ๋ยนี่ก็ มีประสิทธิภาพดีเหมือนกันนะคะ ก็คือควรให้นั่นแหละค่ะ ก็คือ คุณจะให้ปุ๋ยอะไรก็ให้เขาลองดูได้นะคะ แต่ส่วนมาก พุทรานี่ก็ เขาก็ทานได้ทั้งอินทรีย์เคมีหรือว่าปุ๋ยคอกอะค่ะ ก็คือชอบหมดนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เริ่มจับลูกแล้วพอเขาจับลูกจับช่อแบบนี้ก็คือดกเลยนะคะ ถ้าเริ่มจับแบบนี้เพราะว่าจากที่คุณดูดอกสิคะเนี่ยดอกมันเยอะมากเลยใช่ไหมคะ เนี่ยดอกมันเยอะมากเลย มันก็จะเป็นออกมาเรื่อยๆนะคะ นี่ไปเดินดูกันค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ จับเต็มเลยนะคะ เนี่ย ตามกิ่งก้านพวกนี้ด้วยนะคะ ดู นี่จ้ะ เนี่ยก็มีการจับลูกเยอะมากเลยนะคะ นี่ ค่ะ จับดอกจับลูกกันเยอะมากเลยนะคะ อีกไม่นานเนี่ย เดี๋ยวจะพามาดูเรื่อยๆนะคะ อีกไม่นานก็จะลูกโตขึ้นค่ะ เดือน2เดือนนี่แหละนะคะ ลูกก็จะโตขึ้นเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็ออกดอกเต็มเลยจ้ะ นี่ ค่ะ ก็จะมีเริ่มจับลูกบ้างแล้วเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ จับลูกบ้างแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาเข้ามาดูใหม่นะคะ